ถ้าเจ้าซูโคไมมัสต้องสู้กับเจ้าบาริโอนิกใครจะเป็นคนชนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ก่อนจะไปดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว intro มา หนึ่งเลยต้องเอาเกณฑ์การต่อสู้เข้ามาช่วยนะครับ ก็คือ1เลยใครตัวใหญ่กว่า2ใครแข็งแรงกว่า3ใครมีอาวุธมากกว่ากันนะครับ แล้วก็4ทักษะการต่อสู้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าใจนะครับว่าในชีวิตจริงมันไม่สามารถสู้กันได้นะครับ เพราะมันอยู่คนละยุคกันนะครับไปก็เริ่มเป็นเจ้าซูโคไมมัสก่อนละกันนะครับ เกณฑ์แรกขนาดตัวขนาดของซูโคไมมัสยาวประมาณ 11 เมตร หนัก 2.9 ถึง 4.8 ตันเลย นะครับ ต่อไปก็เจ้าบาริโอนิกครับ คลิปนี้ครับบ่อยนะครับ อย่าเพิ่ง เบื่อกันนะครับ มา ส่วนขนาดตัวของเจ้าบาริโอนิกยาวประมาณ 7.5 ถึง 10 เมตร น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 ถึง 1.7 ตันกันเลยนะครับ ซึ่งเกณฑ์แรกเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเจ้าซูโคไมมัสตัวใหญ่กว่าตั้ง 1-2 เมตรกันเลยทีเดียว เกณฑ์ที่ 2 ใครแข็งแรงกว่าเจ้าซูโคไมมัสนะครับถึงแม้จะล่าปลาเหมือนเจ้าบาริโอนิกแต่มันก็มีศัตรูนะครับคือเจ้าซาโคซูคัสหรือเจ้าจระเข้ดึกดำบรรพ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นทักษะการต่อสู้ของมันต้องเหนือกว่าเจ้าบาริโอนิกนะครับเพราะมันต้องมีศัตรูด้วย มีศัตรูจากเจ้าซาโคซูคัสยังไม่พอยังต้องระวังพวกเดียวกันมาแย่งอาหารหรือต้องเกิดการต่อสู้กันอีกนะครับซึ่งเกมนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเจ้าซูโคไมมัสน่าจะเหนือกว่านะครับ ไปดูฝั่งเจ้าบาริโอนิกกันบ้างเดี๋ยวเจ้าบาริโอนิกน้อยใจ ซึ่งเจ้าบาริโอนิกนะครับก็อย่างมากก็ต่อสู้กันเองนะครับปลาก็คงไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากเพราะฉะนั้นเจ้า ซูโคไมมัสก็น่าจะเหนือกว่าเจ้าบาริโอนิกนะครับโอเคไปดูคะแนนกันเลย เฮ้ยสงสารเจ้าบาริโอนิกจริงๆได้0อีกแล้วแต่เจ้าซูโคไมมัสได้2มาเลยนะครับเกณฑ์ต่อไปก็คือใครมีอาวุธมากกว่าไปดูกันเลย เจ้าซูโคไมมัสนี่มีปากที่ยาวนะครับซึ่งก็ยาวกว่าเจ้าบาริโอนิกด้วยฟันก็น่าจะคมกว่านะครับแต่ อุ้งเล็บของเจ้าบาริโอนิกนั้นใหญ่โตกว่ามากนะครับ แล้วก็น่าจะมีความคมกว่าเพราะฉะนั้นรอบนี้ผมว่ามีโอกาส อุ้งเล็บของเจ้าบาริโอนิกนั้นใหญ่โตกว่าก็จริงแต่ว่าปากและฟันนั้นคมน้อยกว่าและสั้นกว่าซึ่งรอบนี้ผมว่าผมจะให้เสมอกันนะครับรอบนี้เจ้าซูโคไมมัสจะได้3ส่วนเจ้าบาริโอนิกจะได้1นะครับ ไปดูผลคะแนนกันเลยเฮ้ยรอบนี้ดีนะที่เจ้าบาริโอนิกเสมอกับเจ้าซูโคไมมัสแต่ว่าแค่นี้ก็รู้เลยใช่ไหมครับว่าใครจะชนะแต่ก็ไปดูเกมต่อไปกันเลย จริงๆ ผมพูดสลับกันนะครับ ทักษะการต่อสู้ผมเผลอไปพูดตอนที่2นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซึ่งความแข็งแรงนะครับ ก็คือเจ้าซูโคไมมัสก็น่าจะเหนือกว่า ทั้งๆที่มันตัวใหญ่กว่า กล้ามเนื้อก็มากกว่า แล้วก็มีทักษะการต่อสู้ด้วยนะครับ ก็น่าจะเหนือกว่าเจ้าบาริโอนิกอย่างแน่นอน ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าบาริโอนิกจะแข็งแรงมาก แต่ก็ยังสู้เจ้าซูโคไมมัสไม่ได้ ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าใครจะชนะ โอเค ถ้างั้นไปดูผลคะแนนรวมสรุปกันเลยไปโอเคครับ ผลคะแนนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย